สวัสดีครับผม วันนี้นะ อยู่กับผมน็อตเลอค่าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับทำการตรวจสอบนะครับว่ามีใครเข้าสู่ระบบ Facebook เราบ้างนะครับ เราก็มาดูเคล็ดลับวิธีทำกันเลยนะครับ พออยู่หน้า Facebook นะครับ ก็จะเจอที่อันที่มันมีจุด3ขีดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการให้ดูเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ จุด3ขีดข้างบนนะครับผม กดคลิกเข้าไปนะครับ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็เพื่อนๆจะเลื่อนมาข้างล่างนะครับ จะเจอคำว่าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนี่ครับอยู่ข้างล่างนี้นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆแตะข้างบนนะครับ กดที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่านะครับผม กดที่การตั้งค่านะครับ ก็เพื่อนๆเลื่อนหานะครับว่า การรักษาความเป็นปลอดภัยนะครับ หรือเปลี่ยนรหัสผ่านนั่นเองนะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปนะครับ นี่ครับจะเจออันบนไหมครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ การรักษาความปลอดภัยนะครับ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆมาตรวจสอบว่ามีเครื่องใครใช้บ้างนะครับ มีเครื่องรุ่นไหนใช้บ้างนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เข้าสู่ระบบอยู่นะครับ ก็จะมีตามนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนเพื่อนๆกดไอ้ตรงสีฟ้านะครับ กดดูคำว่าดูทั้งหมดนะครับ ตรงเนี้ย กดเข้าไปเพื่อนๆก็จะเจอคำว่าเนี่ยครับ กดเข้าไปเลยครับผมเนี่ยครับ ว่าโทรศัพท์ไหนใครใช้บ้างนะครับ ก็ตรวจสอบง่ายๆนะครับ ถ้ามีคนไม่รู้จักแอบมาใช้ Facebook เราก็สามารถกดออกจากระบบตรงนี้ได้นะครับ เครื่องใครเอามาเข้าสู่ระบบ Facebook เราหรือว่ามีคนร้ายมีโจรมาเข้าสู่ระบบ Facebook เราก็สามารถแก้ได้นะครับ โจรจะไม่สามารถเข้าได้นะครับ หรือคนร้ายนั่นเองนะครับ ก็ลองเอาไปดัดแปลงกันดูนะครับ โอเค ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับผม บายบาย